สวัสดีค่ะพี่น้อง ป่วยแต่ก็ลาบ่ได้ เออ นี่เรื่องนี้มันบ่แม่นเรื่องแปลกสำหรับบ้านเรา มันเป็นเรื่องที่เจอกันอยู่ประจำเนาะพี่น้อง เวลาเจ็บ เวลาไข้ เวลาป่วย ลางเทื่อก็ลาได้ ลางเทื่อก็ลาบ่ได้ เออ มันก็เว้ายากอยู่ หั้นสิว่าเป็นหยังคือต้องไปรักบริษัท คือบ่รักชีวิตเจ้าของ มันก็แม่นอยู่ ก็รักชีวิตเจ้าของนั่นแหละ ก็จั่งบืนไปเฮ็ดงาน เป็นหยัง เพราะว่าย้านตกงาน เศรษฐกิจแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้ ใครจะอยากออกจากงาน กอดงานไว้นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะซุมื้อนี้เงินทองขับเคลื่อนชีวิต เออ บางคนบอกว่าชีวิตหั้นบ่มีเงินทองก็อยู่ได้ อยู่ได้ แต่มันสิอัตคัดขัดสน เพราะว่าชีวิตคนคนหนึ่งบ่ได้มีเพียงแค่ตัวของเขา แต่ยังมีพ่อมีแม่ มีลูกมีเต้าอีกเนาะพี่น้อง เออ สิเจ็บสิไข้สิป่วย ลางคนหนาวสั่นในกระดูกก็ยังแล่นไปหาเฮ็ดงาน ก็ญ้อนความรักกับครอบครัว ความอยากได้อยากมีเนาะพี่น้อง สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าคนเฮ็ดงานนำกันนั่นล่ะ บ่เห็นใจกัน คิดว่าเจ้าของเป็นหัวหน้า เออ รักษาผลประโยชน์ให้บริษัท ก็เลยได้มีการบอกว่าลาไม่ได้แล้ว เพราะว่าลาบ่ได้แล้ว ความเฮาย้านตกงาน บืนไปเฮ็ดงานบัดนี้ ตายจ้อยพี่น้อง แต่ก็บ่วายเสียงแตกอีก แตกยังไงฮู้บ่ แตกตรงที่ว่าเขาก็ให้ลาเดะล่ะ แต่เขาก็แค่ขอใบรับรองแพทย์ อื่นๆเฮาบ่รู้รายละเอียดนำเขาว่าลึกๆการโทรการเว้ากันนี่ อีกฝ่ายหนึ่งสื่อสารเป็นในรูปแบบไหน แต่ข้อความที่แชตกลับคืนมาถามในลักษณะถามหาใบรับรองแพทย์ หลังจากนั้นก็ได้มีการตอบว่าได้ใบมรณบัตรแทน เออ มันก็น่าเจ็บใจเด้พี่น้อง เออ คนเฮานี่รากหญ้าฝืนว่าซั่น แต่อีกคนหนึ่งก็ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการรักษาที่ผิดพลาด แต่ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อมีอาการแพทย์ได้วินิจฉัยว่าเป็นโรคนิ่ว หลังจากเป็นโรคนิ่วแล้วก็มาพ้อว่าติดเชื้ออยู่ในอั่นลำไส้ใหญ่ เออ หลังจากมีอาการมากขึ้นกว่าเดิมจนมาตรวจเจอหนอง จนต้องบอกว่าให้ผ่าตัด แต่ว่ามันก็บ่สามารถที่จะรักษาอาการได้ทัน ทั้งๆที่ตอนนั้นที่ว่าได้หยุดงานไปแล้วที่ได้มีการวินิจฉัยเกี่ยวกับการติดเชื้อ น่าจะมีการตรวจโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง บ่น่าจะปล่อยตัวคนไข้กลับ เพื่อไปรักษาตัว น่าจะมีการตรวจให้ละเอียด วินิจฉัยให้ให้เด็ดขาด เออ บัดทีนี้มาพ้อทีหลังในวันที่ได้ฝืนไปเฮ็ดงานจนทนบ่ไหว จนมีอาการช็อกในตอนกลางคืน แล้วก็ได้ส่งโรงพยาบาลถึงรู้ว่า เอ่อ เป็นหนองอยู่ข้างในลำไส้ใหญ่ แล้วก็ต้องผ่าตัดด่วน แต่สุดท้ายมันก็บ่ทันเนาะพี่น้อง ด้วยอาการแทรกซ้อนหรืออาการอิหยังหลายหลายอย่างก็เฮ็ดให้เสียชีวิต ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวนำ หลายคนก็บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้น คาดว่าหัวหน้างานเพิ่นเองเพิ่นก็บ่ได้อยากให้เกิดเรื่องเกิดราวในลักษณะแบบนี้หรอก แต่ว่ามันก็อาจสิเป็นเงื่อนไขของทางบริษัทเขา ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ แต่ผู้เราที่เป็นเจ้าของร่างกาย ก็สมควรที่จะรู้ อ่า รู้อิหยังนะ เขาเอิ้นว่า รู้ขีดจำกัดของเจ้าของเนาะพี่น้อง เงินมันก็สำคัญอยู่ แต่ว่าก็อย่างว่านั่นแหละ ร่างกายก็สำคัญ แต่ก็ต้องว่ามัน มัน มัน คือว่าความแบกรับอะ มันมีอยู่สามส่วน หนึ่ง เจ้าตัวเองที่รู้สึกว่าเจ้าของบ่ได้ บ่ได้ดีขึ้น แต่ก็ยังฝืนไปเฮ็ดงานก็บ่น่าจะต้องอิหยังขนาดนั้น ทางโรงพยาบาลก็ เอ่อ อาจจะบ่ได้คาดคิดว่าหลังจากที่ได้จ่ายยาแล้วคนไข้กลับจากโรงพยาบาล บ่ได้คิดว่าคนไข้จะรีบไปทำงานโดยทันที แต่ว่าเขาอาจจะมีคนไข้ที่ค่อนข้างเยอะก็เลยต้องให้ไปละนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านก่อน ไปกินยาลองเบิ่งว่ามันดีขึ้นหรือบ่ดีขึ้น แต่อาการกำเริบน่าจะเกิดจากร่างกายฝืนเฮ็ดงานทั้งทั้งที่ไม่พร้อม เออ มันก็เลยเกิดอาการสูญเสียนี่เกิดขึ้น หลังจากนี้ก็ต้องไปเว้าในเรื่องการเยียวยา การ เอ่อ อิหยังอีกหลายหลายอย่าง และซึ่งเหมือนกับว่าทั้งพ่อทั้งสามีก็บ่ทันได้ให้สัมภาษณ์ แต่ก็เป็นการสัมภาษณ์จากเพื่อนร่วมงาน จากคนรู้จัก จากอิหยัง ก็คือว่าน้องคนนี้เขาเป็นเสาหลักของครอบครัวนั่นล่ะ โดยเขามีภาระหลายก็เข้าใจอยู่ว่า เออ ทำไมถึงตัดสินใจฝืนที่จะเฮ็ดงาน อย่างว่าล่ะเนาะพี่น้อง เฮ้อ ว่ากันไป เรื่องแบบนี้ก็บ่อยากให้เป็นซ้ำสองซ้ำสามมากนักหรอก ก็ต้องวอนไปที่พวกหัวหน้างานทั้งหลาย อย่าลุกแก่อำนาจมากเกินไป อันใดพอดิบพอดีก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง เฮ้อ